สวัสดีปีใหม่ครับ NadechYaya .com ครับผมก็ปีใหม่นี้นะฮะก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สมปรารถนาในทุกสิ่งนะหวังอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำอะไรก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาในปี สองพันสิบสอง ขอให้